นี่ ทาร์ตมะพร้าวอ่อนนะคะ สุกแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ แช่ในตู้เย็นแล้ว1คืนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดเป็น 10 ชิ้นก็ได้ เราจะตัด 8 ชิ้นก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะตัดแบบไหนนะคะ วิธีการตัดนะคะ เราก็ใช้มีดแบบนี้ค่ะ เป็นมีดฟันเลื่อยนะคะ นี่ค่ะ มีดฟันเลื่อย แล้วเราก็ วิธีการตัดเราก็ค่อยๆเฉือนค่ะ ตัดแล้วก็ลากมาที่ตัวเรา อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เช็ด แล้วก็ค่อยตัดค่ะ เฉือน พอสุดแล้วเราก็ลากเลยค่ะ แล้วค่อยๆเฉือนนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเราใช้มะพร้าวแผ่นนะคะ เราก็จึงแบบค่อยๆเฉือนให้มะพร้าวมันขาด นี่ค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะ มา นี่ค่ะ เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทาร์ตมะพร้าว